สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาถึงสถานีรถไฟแล้วลมแห้งแห้ง มืดตึ๊ดตือ รถไฟก็มารอแล้ว ขบวนนี้ไม่ได้ไป ขบวนนี้มันจะออก ทีหลัง แต่รออีกขบวนหนึ่งสิมาจากทางนั้น ขบวนนี้จะไปเลย อีกสามนาที หนาวหนาว ลมแรงมาก ทั้งหนาวทั้งลมแรง ต่างคนต่างยืนอีก จากนาทีสามอีกสามนาทีเห็น ผู้ใดก็หาว เห็นผู้สาวคนหนึ่งหาวอ้าปากบักกว้างเลย เฮ้ยหนาว เต็มยศได้ข่อยมัน เอา หัวข่อยหลุด หัวหลุดลมแรงแห้งหัวหลุดเลย หมวกหลุด ใส่หมวกกันฝนมานำ ปานไปปานไปเฮ็ดนา ชุดกันฝน มื้อนี้ ฟ้าวแห้ง ลิปสติกก็บ่ได้ทา ฟ้าวย้านบ่ทันย้านบ่ทันรถไฟ โอ้ยหนาวแห้งลมก็แห้ง เขาประกาศเมื่อวานนี้มันเป็น อิหยังก็เขาเอิ้นลมพายุ สีเหลือง มันสิมีสีเหลืองมีสีแดงจั่งซี้นะสีแดงน่ะมันหนัก แต่ว่าสีเหลืองนี่ก็ ลมแรง อันนี้ ลมมันยังบ่ทันหายมันก็ยัง มีลมอยู่ เขาเอิ้นว่าหางมัน ลมพัดเบิดคืน ลมแรงแรงลม ลมหัวกุดลมอิหยังนี่ล่ะ รถไฟมาแล้วค่ะ ที่แรกตั้งใจว่าสิไปขบวนนี้ล่ะ นาฬิกาปลุกตั้งแต่ตีสี่ นาฬิกาปลุกแล้วก็ กดนาฬิกาแล้วก็นอนต่ออีกจักหน่อย อีกยี่สิบนาทีนอนต่อ เมื่อย ข้าวก็บ่ทันได้กินเดะนี่บ่กินฮอดข้าวสิไปกินตอนหน้าเอา กินที่ทำงาน ธรรมดาต้องกินข้าวกินน้ำกินกาแฟ อันนี้บ่ กินกาแฟไป สองสามอึกน้อยๆ มาแล้วค่ะ เราจะไม่ไปขึ้นหัวมัน เพราะว่าประตูมันบ่เปิดให้ข้อย ข้อยสิมานั่งก้นมัน ก้นมัน นั่งตามใจชอบ เห็นข่อยบ่ ชุดกันฝนเต็มยศ ความปลอดภัยของเรา เราก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะ บ่ต้องคือหมู่ ไม่ต้องเหมือนใคร ชุดกันฝน แต่ ฝนบ่ทันมามีแต่ลม แต่ว่าเขาว่าฝนสิตกมื้อนี้ มีแต่ลมดังวือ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 มา คือนานไปแท้ล่ะ ไปค่ะ ไปเฮ็ดเวียกนำกัน เจอกันหลังเลิกงานนะคะ ประมาณ ห้าโมงแลงหกโมงแลงพู้นล่ะ ทางเมืองไทยก็สิสี่ทุ่มห้าทุ่ม บ๊ายบาย แค่นี้ก่อนนะคะ